แคมป์หลอนคนงานก่อสร้าง เรื่องเล่าสยองขวัญ เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นประสบการณ์ที่ผมเจอมากับตัวเอง สมัยที่ยังเป็นกรรมกรก่อสร้างในกรุงเทพ เป็นเรื่องที่ทำให้ผมรู้ว่า บางทีที่ดินที่เรากำลังก่อร่างสร้างตึกให้คนเป็นอยู่ อาจจะเป็นที่พักผ่อนเก่าของคนตายมาก่อน เอาละครับทุกคน ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องผีสุดหลอนในคืนนี้กันเนี่ย ผมมีอะไรอยากจะขอสักอย่าง ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ ถือซะว่าเป็นค่าตั๋วในการเดินทางสู่ความสยองขวัญครั้งนี้ ผมมาจากอีสานครับ เข้ามาทำงานในกรุงเทพ เป็นคนงานก่อสร้างในไซต์งานขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง ที่กำลังสร้างคอนโดมิเนียมหรู ที่พักของพวกเราก็คือแคมป์คนงาน ที่ทำจากสังกะสีและไม้อัดเก่าๆ ตั้งอยู่ท้ายสุดของพื้นที่ก่อสร้าง ติดกับที่รกร้างที่เป็นป่าหญ้ากับหนองน้ำเก่า ตั้งแต่คืนแรกที่ย้ายเข้าไปอยู่ พวกพี่ๆคนงานเก่าๆที่มาจากบ้านเดียวกัน ก็เตือนผมแล้วว่า ที่ตรงนี้มันแรงนะไอ้น้อง กลางคืนถ้าไม่จำเป็น อย่าออกไปเพ่นพ่านคนเดียว โดยเฉพาะแถวห้องน้ำรวมท้ายแคมป์ ห้องน้ำที่ว่านี่อยู่ห่างจากโซนที่พักพอสมควรครับ ต้องเดินผ่านความมืดไปนิดหน่อย และมันก็อยู่ใกล้กับป่ารกข้างๆนั่นแหละ ผมก็เป็นวัยรุ่นครับ ไม่ได้เชื่ออะไรมาก แต่ก็ไม่กล้าลบหลู่ คืนแรกๆ ผมก็เริ่มเจอเรื่องแปลกๆครับ บางทีผมก็ได้ยินเสียงเหมือนคนมาเรียกชื่อผมเบาๆ ตอนดึกๆ หรือบางทีก็เห็นเงาคนเดินวูบวาบไปมาตรงสุดทางเดิน แต่พอหันไปดูก็ไม่มีใคร แต่เรื่องที่ทุกคนในแคมป์เจอกันบ่อยที่สุดคือที่ห้องน้ำรวมนั่นแหละครับ หลายคนบอกว่าเวลาเข้าไปทำธุระตอนกลางคืนคนเดียว มักจะได้ยินเสียงคนร้องไห้สะอึกสะอื้นมาจากห้องน้ำห้องในสุดที่ปิดตายอยู่เสมอ หรือบางคนก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังอาบน้ำทั้งๆที่ในนั้นไม่มีใครเลย จนกระทั่งคืนนั้น คืนวันศุกร์ที่เงินเดือนเพิ่งออก กลุ่มของพวกผมกับพี่ๆคนงานอีกหลายคน ก็ตั้งวงกินเหล้าขาวกันตามปกติครับ พอเหล้าเข้าปาก ความกลัวมันก็เริ่มหายไป ความคึกคะนองก็เข้ามาแทนที่ บักจ่อยรุ่นพี่คนหนึ่งที่เมาได้ที่แล้ว ก็ลุกขึ้นยืน แล้วก็ชูแก้วเหล้าไปทางห้องน้ำรวมที่มืดมิด ก่อนจะตะโกนเสียงดังลั่นว่า เอาถ้ามีจริงก็ออกมาฉลองด้วยกันสิวะ พวกผีไม่มีญาติทั้งหลาย มา มากินเหล้าน้ำกัน พูดจบมันก็สาดเหล้าขาวในแก้วลงบนพื้นดิน สิ้นเสียงของมัน หลอดไฟนีออนดวงเดียวที่ให้ความสว่างอยู่ ก็กระพริบพรึบแล้วก็ดับมืดลง วงเหล้าที่เคยเสียงดังเงียบกริบลงทันที แล้วกลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพที่จมน้ำก็ลอยคละคลุ้งมา พร้อมกับเสียง มันไม่ใช่เสียงคนเดียวครับ แต่เป็นเสียงเหมือนคนจำนวนมากกำลังตกนาด แล้วร้องครางด้วยความเจ็บปวดทรมาน เสียงนั้นดังมาจากทุกทิศทุกทางรอบตัวเรา ผมรีบเปิดไฟฉายจากมือถือขึ้นมาส่องไปทางห้องน้ำรวม แล้วภาพที่เห็นก็ทำให้พวกเราทุกคนแทบสิ้นสติ มีร่างของคนจำนวนมากกำลังค่อยๆเดินออกมาจากความมืดรอบๆห้องน้ำครับ แต่ละร่างอยู่ในสภาพที่น่าสยดสยอง บ้างก็ตัวสูงโหย่งเหมือนเปรต บ้างก็แขนขาขาดลากไปกับพื้น บางร่างก็ไม่มีหัว บางร่างก็ท้องโบมีแต่เครื่องในไหลออกมา พวกเขาคือเหล่าวิญญาณผีตายโหง ที่ถูกปลุกขึ้นมาด้วยคำเชิญของเพื่อนผม พวกเขาทุกตนค่อยๆเดินล้อมวงเข้ามาหาพวกเราที่นั่งอยู่ช้าๆ ดวงตาที่กลวงโบของพวกเขาทุกคู่ จับจ้องมาที่พวกเราเป็นจุดเดียว บักจ่อยที่เคยปากดี ตอนนี้นั่งตัวสั่นงันงกอยู่กับพื้น หน้าซีดเผือดเหมือนคนไม่มีเลือด แล้วร่างของผีตนหนึ่งที่ดูสูงใหญ่และน่ากลัวที่สุด ก็ค่อยๆ ยื่นมือที่ผอมเกร็งเหลือแต่กระดูกออกมา วางลงบนบ่าของบักจ่อยเบาๆ ออก บักจ่อยกรีดร้องสุดเสียงแล้วก็ล้มฟุบสลบไปทันที พวกเราที่เหลือไม่รอแล้วครับ สติแตกกระเจิง วิ่งหนีเข้าที่พักของตัวเองแล้วก็ปิดประตูลงกลอนแน่น คืนนั้นทั้งคืนเราได้ยินเสียงเหมือนคนพยายามจะพังประตูสังกะสีเข้ามา พร้อมกับเสียงร้องโหยหวนที่ดังอยู่รอบๆแคมป์จนฟ้าสาง พอเช้าวันรุ่งขึ้น คนงานกว่าครึ่งแคมป์ก็เก็บข้าวของย้ายหนีกันไปหมดเลยครับ ส่วนบักจอยก็จับไข้สูงไม่รู้สาเหตุ บนบ่าของมันมีรอยฝ่ามือสีเขียวคล้ำขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นมาอย่างชัดเจน หลังจากเหตุการณ์นั้น ทางบริษัทก็ต้องนิมนต์พระมาทำบุญใหญ่ให้กับที่ดินผืนนั้น ผมมารู้ทีหลังว่า ที่ดินที่สร้างแคมป์และคอนโดแห่งนี้ เมื่อก่อนมันเคยเป็นป่าช้าเก่าสำหรับฝังศพไร้ญาติและคนที่ตายโหงมาก่อน ผมทำงานอยู่ที่นั่นต่ออีกไม่นานก็ลาออกครับ ผมทนอยู่กับความรู้สึกที่ว่าตัวเองกำลังทำงานและนอนหลับอยู่บนบ้านของคนตายนับร้อยไม่ไหวจริง ๆ แล้วมันก็เป็นบทเรียนราคาแพงที่สอนผมว่า บางครั้งคำเชิญที่เราพูดออกไปเล่น ๆ ด้วยความคึกคะนอง พวกเขาอาจจะตั้งใจรับคำเชิญนั้นจริง ๆ ก็ได้ และการเลี้ยงต้อนรับของเจ้าที่เจ้าทางที่ดุขนาดนั้น ก็ไม่ใช่สิ่งคนเป็นอย่างเราจะทนรับไหวเลยครับ ส่วนใครเคยเจอผีที่ไหน ก็สามารถแบ่งปันเรื่องหลอนๆกันมาได้ในช่องคอมเมนต์นะ พวกเรารออ่านอยู่ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าชอบก็ช่วยกด